เขาว่ามีมะกล้วย
มีมะโกยไหมนะ
มาทอมาตำหูกด้วยกันเนี่ยดีอย่างใด
ตำหูก
ที่ในมวนสนุก ฮักอะไรความหูด้วย
อันนี้บุจางเนี่ยจางกะก็ฉิน
แล้วแม่ล่ะ
แม่เนี่ยจางมดก็จางจกก็จาง
แล้วแม่ล่ะ จางหมด
จกก็จางคุณเก็บหมูจก
อันนี้คุณเราต้องแกะลายให้
แกะลาย
ทุกวันนี้ภูมิปัญญาด้านการทอผ้าของคนลื้อเป็นต้นทุนสำคัญในเชิงเศรษฐกิจช่วยสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้าน ในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายมีชุมชนไทลื้อที่ทอผ้าขายอยู่2แห่งค่ะคือที่บ้านศรีดอนชัยและที่บ้านหาดบ้าย
ถ้าเป็นลื้อหาดบ้ายเนี่ยก็จะนิยมทอลายอะไรบ้างคะแม่
ก็ลายอย่างนี้แหละคะ
แมงปอ
แมงปอคอเคอร์เอีย
อันไหนยากสุดนะคะ
อันนี้ละกะยากที่สุด
อันนี้ยากสุด
อยากตรงนี้กับมันโยงกันนี่กันนี้นี่เบิ่งว่า
ผิดสักเส้นหนึ่งก็ผิดเลยใช่ไหมคะแม่ไปเบิดได้เลย ต้องรื้อใหม่พระสิ้นลายนี้นะคะได้รางวัล
ชนะเลิศ
ที่หนึ่ง
ระ
ดับภาคเหนือ
ได้เงินเป็นเงินมา100,000
100,000โอ้ ผืนนี้นะคะ
ผืนนี้อีแหละ
เมื่อก่อนก็ทอที่บ้านใครบ้านมันเนาะที่พื้นบ้าน
ค่ะ
ก็พอดีเขาเอาผ้าไปประกวด ชนะเลิศเลยมารวมกลุ่มกันมาทอเป็นกลุ่ม วัยรุ่นเขาไม่ทอแล้วมันรายได้น้อยวันหนึ่งแค่30-40มันไม่พอใช้เนาะมันไม่คุ้ม ถ้าเราทอเก่งก็ได้เยอะเดือนหนึ่งนะประมาณ1,000 กว่าบาทนี่นะ มัน
หักรายจ่าย
หักรายจ่ายแล้ว
บวกลบต้นทุนกำไรหักค่าได้ค่าแรงแล้วถือว่ารายได้ไม่สูงนักเมื่อเทียบกับความประณีตความละเอียดของชิ้นงาน
ผืนเนี่ยเท่าใดนะคะแม่
ราคามัน
ราคา
ก็ 2,500 ว่ะ อยากได้2 เดือน
2 เดือน 2,500 ถูกมากๆนะแม่เนาะ
ที่อยากคุณมาซื้อยังต่ออยู่นะ
<laughs> จริงๆรายได้มันก็ไม่เยอะนะแม่เนาะ ทำไมแม่ยังรักที่จะทออยู่ล่ะ
ก็มันเคยแล้ว อยู่เฉยๆก็มันไม่ได้เนาะ
กับประเทศประจังเห็ดช้างนี้เท่าเรานี้ เห็ดช้อนข้าวโพดก็มีแห้งนี่ <laughs> ตามนี้ตัวน้อยตัวน้อยได้กี่บาทก็เอาเนี่ย
ผ้าทอเหล่านี้ขายให้กับลูกค้าทั่วไปที่สนใจค่ะแต่สำหรับคนในชุมชนส่วนใหญ่ยังทอใช้เองและมีผืนที่ตัวเองภาคภูมิใจสำหรับใส่ไปงานบุญต่างๆ ทีมงานพันแสงรุ้งเดินทางไปดูสีสันบรรยากาศของคนลื้อและผ้าทอไทยลื้อในงานจุลกฐินวัดท่าข้ามศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ บรรยากาศในวันงานเนี่ยดีมากเลยนะคะ แต่งตัวกันเต็มยศด้วยความภูมิใจ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กผู้อาวุโส ลูกเล็กเด็กแดงก็สวยทั้งนั้นเลยค่ะ ปัจจุบันในสถานการณ์ที่สังคมเริ่มยอมรับความหลากหลายทางชาติพันธุ์ กลุ่มคนต่างๆทั่วประเทศ รวมทั้งคนไทยลื้อ หันกลับมาให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมของตัวเอง มีความมั่นใจและกล้าที่จะแสดงตัวมากขึ้น คนลื้อศรีดอนชัยโชคดีนะคะ ที่ยังเก็บรักษาอัตลักษณ์ของตัวเองไว้ได้อย่างแจ่มชัด ภายในงานเปรียบเหมือนนิทรรศการเคลื่อนที่เลยค่ะสะดุดตาผ้าผืนไหน ชาวบ้านก็พร้อมจะพูดคุยให้ข้อมูล ให้แม่ดอกแก้วอธิบายเรื่องลายของลื้อบ้านศรีดอนชัยอันนี้
เจ้า
เป็นลายล้วงหมดเลยกะเจ้า
อันนี้เป็นห้องบ้านเฮาเป็นห้องเกาะเนาะมานี่ก็สองยอดมียอดซ้ายยอดขวา อันนี้เจ้า อันนี้ก็ยอดอันยอดบ่มีเขี้ยว นั่นน่ะแล้วก็อันนี้ก็ยอดมันจะมีก็บวกตัวก็ปาด เนี่ยมันมีก็ปาดมีจื่อมันเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นเกาะเหลี่ยมเกาะบาง1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้8เกาะแต่อันนี้จะเป็นจก ถ้าจกคือว่าอันนี้ดอกสีดอกสีใบ ตัวนี้จะเป็นไหมหม่อน ที่เป็นปลูกตั้งอีสานนั่นน่ะนี่ก็มาย้อมตั้งเซียนยืนเซียนปลูกตัวนี้นุ่งมา20 กว่าปีแล้ว
ใส่ด้วยความภูมิใจในฝีมือตัวเอง แล้วก็ใส่มาแล้ว 20 ปี
ตัวนี้เนี่ย20 กว่าปีแล้วเนี่ย
แต่แม่มีสินกี่ผืนวะ
ยุดมีขินเกาจีกี่ผืนแต่ปุ๊
3 ผืน
3 ผืน
นี่ถึง3 ผืนกัน
แต่พี่สังก็ใส่ผืนนี้วะ
ก็มันชอบ
ก็คืองะได้โชว์ฝีมือตัวเองที่แบบค่อนข้างจะเยอะหน่อย
เจ้า
แม่สาวๆไทยลื้อนี่เขามีผ้าสิ้นงามๆกันแบบนี้คนนึงสักกี่ผืน
ก็ยังของแม่ยุ่ยส่วนตัวก็มี3 ผืนเนาะของแม่นี่มีเป็น10แต่
ดูชุดสาวลื้อแล้วมาดูชุดผู้ชายบ้างนะคะ
ก็ของผู้ชายนะครับก็จะมีกางเกงแล้วก็เสื้อนะครับ ซึ่งเสื้อนะครับก็จะมีการคลิปนะครับ คลิปแถบสีนะครับ ซึ่งจะมีอิทธิพลเหมือนกับคนจีนนะครับ เพราะว่าอยู่ 12 ปันนามานะครับ ของผู้ชายก็จะเด่นที่ลายกางเกง ใส่คลิปลายสีนะครับ แล้วก็มีแถบริบบิ้นของจีนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดครับที่ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ไว้เช็ดหมากอะไรนะครับหรือว่ามีงานบุญใหญ่ที่จะต้อง เป็นงานคล้ายๆกับงานราชการอะไรเงี้ยในสมัยก่อนนั้นนะครับแต่ตอนนี้เราก็ใส่ให้มันดูสวยงามแล้วก็เต็มยศก็มีการโพกหัวสีขาวส่วนมากจะเป็นผู้ชายจะเป็นสีขาวนะครับครับผม
บริเวณนี้เป็นนิทรรศการที่สุริยาวงศ์ชัยรวบรวมชุดเก่ามาจัดแสดงส่วนใหญ่เป็นของลื้อจากฝั่งลาวค่ะ
ใช่ครับ แหลมฝ่าเท้า มันจะมีแหลม แต่ถ้าคำลื้อแต่เขาจะเรียกว่าเสื้อหยอด อันนี้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินนะครับเครื่องบินเหล็กของชาวไทลื้อที่ประเทศลาวเพราะเขาจะบันทึกเรื่องราวไว้ในบนผ้าในสมัยสงคราม
มีคนขี่อยู่
คน ขี่ ใช่
มีตัวอื่นด้วยทายดู
มีเรือพญานาคนก นี้น่าจะเป็นสิงโตแล้วเอ้ย
นี่ ก็หัสดีลิงอีกตัวหนึ่งสีขาวตัวเล็กๆนี่ก็อาจจะเป็นนกอีกตัวหนึ่งมีขาสองขา
ตัวเล็ก
ก็คือเป็นการเอางานดีๆเนี่ยมาให้คนอื่นได้เห็นฝีมือของคนลื้อ
ใช่ครับแล้วก็เอา ผ้าเก่าที่ไม่คนที่ไม่เคยเห็นได้เห็นนะครับเพราะว่าปกติแล้วเขาจะไว้ในกรุผ้า